แล้วมาเปิดผ้าม่านกั้งว้าว สวยมากค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือ เหลืองทั้งต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปน้องก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลไหม้แล้วก็ร่วงโรยนะคะ ก็ไปตามกาลเวลาเนาะ สวยจึ้งมาก สวัสดีค่ะช่อค่ะทำไมมันมืดแท้ล่ะ เดี๋ยวหามุมกล้องก่อน หรือว่าไม่มืดคะ มันมืดเนาะ มันมืดอ่ะ เดี๋ยวหามุมกล้องก่อน ได้มุมละ สุดท้ายก็มานั่งพื้นนะคะ ไปไปมาว่าจะนั่งดีๆสักหน่อยก็ไม่ได้นั่ง นั่งสรุปได้มุมดีสีสวยก็คือพื้น <laughs> วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธที่ 17ไหม17นั่นแหละค่ะทุกคน วันพุธที่ 17 นะคะ 17ไหม17นั่นแหละชอบเป็นอะไรกับวันก็ไม่รู้ คือไม่ได้ดูวันเลยนะคะทำงาน2ที่3ที่ไม่ได้ดูวันเลย รู้แค่ว่าวันจันทร์ต้องไปนู่นวันนี้ต้องไปนี่อะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้ก็ได้สอนน้องใหม่ เอ้ย ได้สอน praktika นะคะ เป็นการสอนที่มีราคาแพงที่สุดนะคะ เท่าที่ช่อเคยสอนมานะคะ แพงจริงๆทุกคนนะคะ เรื่องของเรื่องคือ ช่อน่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงนี้จะรับบทเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ ผู้ฝึกพนักงาน <laughs> ผู้ฝึกวิทยายุทธในการปูเตียงนะคะ ส่วนมากก็จะมาตกที่ช่อนะคะ พนักงานเอ็กต้า5คนนั้นอ่ะก็มาตกที่ช่อนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ช่อบอกไปเนาะ ก็คือแบบว่า ไม่ให้คนอื่นสอน ให้ช่อสอน แล้วทีเนี้ยพอเวลาช่อสอนปุ๊บช่อก็บอกเอาทีเดียวเอา5คนอ่ะเข้ามาทีเดียวเลยในห้อง แล้วก็จะให้เขาดูว่าการปูเตียงแบบไหน การทำอะไรแบบไหนอย่างเงี้ย ก็บอกเขาว่าถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ ให้ทุกคนสามารถเอาโทรศัพท์ออกมาแล้วถ่ายคลิปไว้นะคะ เพราะว่าอะไรทุกคนช่อเป็นช่อคนหนึ่งอะที่เป็นที่แบบว่าความจำไม่ดี แล้วเราก็ไม่อยากจะไปถามซ้ำๆเพราะว่าเวลาการที่ไปถามซ้ำๆอะมันจะเป็นการแบบว่าทำให้คนสอนอะเบื่อหน่ายนะคะ คือแบบว่าถ้าคุณอยากได้งานจริงๆ ถ้าคุณอยากเรียนรู้จริงๆอะคุณต้องมีวิธีในการจดจำของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคของช่อก็คือขออนุญาตแล้วก็ถ่ายคลิปนะคะ ซึ่งช่อก็บอกว่าถ้าใครกลัวจำไม่ได้ให้ถ่ายคลิปได้นะคะ ช่อไม่ว่าถ่ายเลยช่อนะคะ แล้วทีเนี้ยพอวันนี้นะคะ วันพุธเนาะ วันพุธแหละ <laughs> พอวันนี้เนาะวันพุธช่อก็ได้สอนน้อง นักศึกษาฝึกงานนะคะ <sighs> ถอนหายใจก่อนอายุ15น้องอายุ15ปีแต่น้องแต่งตัวทำตัวเหมือนน้องอายุ20ไปแล้วทุกคนคือ กันศาสตร์มาเต็มเลยน้องอยู่เงี้ยเวลาคุยกับช่อน้องอยู่เงี้ย <laughs> เหมือนบูลลี่น้องไม่ใช่แต่น้องแต่งตัวเป็นน้องแต่งตัวสวยนะคะแล้วทีเนี้ยพอเขาบอกว่าพอหัวหน้าบอกว่าเออช่อเดี๋ยววันนี้เอาน้องไปด้วยนะช่อก็บอกโอเค เพราะว่าทุกครั้งที่คนมาน่ะมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วก็เอาน้องมานะคะแล้วก่อนที่จะเริ่มงานนะทุกคนช่อบอกน้องว่า ทำงานกับช่อช่อขออย่างเดียวเลยนะคะ อย่าถือโทรศัพท์ตลอดเวลา ช่อขอแค่นั้นทุกคน ก็คือช่ออนุญาตให้ฟังเพลงได้ ให้คุยโทรศัพท์ได้ แต่ไม่อนุญาตให้วิดีโอคอลหรือว่าเห็นหน้ากันนะคะ อันนั้นคือกฎของช่อตัวช่อเองนะคะ เพราะว่าเวลาช่อสอนงานไปแล้วอะช่อสอนไป5ห้องแล้วเข้าห้องที่6คุณต้องจำได้แล้วล่ะว่าทำแบบไหนนะคะ แล้วทีเนี้ย น้องเขาก็ทำตามนั่นแหละ น้องเขาก็ชอบบอกว่าฟังเพลงได้นะไม่ว่าคุยโทรศัพท์ได้ไม่ว่านะคะ แล้วทีเนี้ยน้องเขามีหูฟังเนาะชอบแบบว่าเปิดฟังเพลงได้แต่อย่าฟัง เสียงดัง เพราะว่าเวลาช่อเรียกหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นอะเราจะได้แบบตามหากันเจอนะคะ นางก็บอกโอเค แล้วทีเนี้ย ช่อก็บอก เหมือนนางก็ปูเตียงได้อะค่ะทุกคนช่อเห็นว่าปูเตียงเข้า ห้องที่6ห้องที่7ละก็พอทำได้ช่อก็เลยแบบว่า ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ปูเตียงไปเลยนะ ไม่ต้องทำความสะอาดเดี๋ยวช่อจะเป็นคนทำความสะอาดเองเพราะว่าช่อไม่อยาก control เดี๋ยวละช่อไม่อยากดูห้องอีกรอบนึงช่อคิดว่าถ้าเกิดว่าให้น้องทำความสะอาดอะแล้วช่อต้องไปดูอีกรอบนึงแล้วไปทำอีกรอบนึงมันจะเหมือนทำงานซ้ำๆอะค่ะช่อก็เลยบอกให้น้องปูเตียงไปนะคะ แล้วทีเนี้ย ช่อก็ย้ำนะบอกว่า ถ้าเกิดว่าไอช่อก็ย้ำนะทุกคนช่อบอกว่าอย่าจับโทรศัพท์บ่อยนะ คุยได้แต่ต้องคุยในหูฟังนะคะ ต้องมีสายต้องมีหูฟังอะไรเท่านั้น ช่อก็ให้น้องไปทำอีกห้องนึงแล้วช่อก็ทำอีกห้องนึง เสียงคือ อย่างนี้ทุกคน ช่อก็ตกใจ อะไรวะแฮนเราก็รีบวิ่งไปน้องโดนไฟดูดหรือเปล่าน้องหกล้มหรือเปล่าเตียงหักเตียงขาหักใส่ขาหรือเปล่าคือคิดไปนู่นทุกคน โทรศัพท์ iPhone 15 Pro Max ตก <sighs> ช่อก็เลยบอกว่า ทำไมมันถึงตกนะคะ คือนางปูเตียงนะคะ แล้วทีนี้มันนางก็ เขาเรียกอะไรนะคะผ้าห่มอะสะบัดผ้าห่มอะทุกคนดึงผ้าห่มขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยนางเอาโทรศัพท์นะหนีบกับไหล่อย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยพอสะบัดผ้าขึ้นปุ๊บ เหมือนไหล่มันยกขึ้นแล้วหูมันอะไรยังไงไม่รู้มันตกค่ะทุกคนหน้าจอแตกนะคะ ช่อก็แบบ ว่าซอหยอก คือฉันเคยพูดว่ายังไง คือเราบอกก่อนหน้านั้นแล้วว่ายังไง ช่อขอแค่อย่างเดียวว่าอย่าโหดละ อย่าจับโทรศัพท์ตลอดเวลาแค่นั้นเองนะคะ สรุปนางก็แบบ โวยวายร้องไห้นะคะร้องไห้เป็น kan inte jobba nu ก็คือไม่มีกระจิตกระใจทำงานแล้วช่อก็บอกโอเค upp till dig ก็คือแล้วแต่คุณ ถ้าจะกลับบ้านอ่ะ บอกหัวหน้านะว่าเออจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย นางก็ไปบอกหัวหน้าว่าเออนางจะกลับบ้านนะนางแบบ mår inte bra นะคะ ก็คือรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้หัวหน้าก็ โอเคนางหัวหน้าคิดว่าคงไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยงานหนักเปล่าค่ะ เสียใจโทรศัพท์พัง ช่อก็บอกนี่เป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดที่ช่อเคยสอนมานะคะ มันไม่ดี มันไม่ใช่ว่าสำหรับตัวช่อเองหรอก มันสำหรับตัวน้องๆเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่เคยคิดที่จะห้ามว่าห้ามคุยโทรศัพท์นะ คุยได้ แต่ว่าขออย่างเดียวคือ อย่าจับโทรศัพท์ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้ามวิดีโอคอล คือทุกครั้งที่ช่อเจอน้องๆ praktik น้องๆนักศึกษาฝึกงานอะบางคนก็คือ respect ให้เกียรติเรานะคะ บางคนก็คือไม่ให้เกียรติเราเลย บางคนก็คือแบบโทรหาเพื่อนแล้วก็วิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ย เปิดกล้องให้ดูแล้วดูว่าเออห้องที่ฉันทำเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งมันไม่ respect มันไม่ให้เกียรติเราเลยนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วก็แบบถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงละกัน ช่อก็เลยคิดในใจ เป็นการสอนที่แบบแพงที่สุดเลยนะจ๊ะ iPhone 15 Pro Max ตกแตกเนี่ย <laughs> ถือว่าก็คราวหน้าก็อย่าให้เป็นแบบนี้เนาะ ให้เป็นบทเรียนแค่ครั้งเดียวก็พอละค่ะทุกคน ช่วยได้เยอะเลย แม่เสือสาว <laughs> ช่วยได้เยอะทุกคนดู คือบางทีเราโดนเขาเรียกอะไรนะคะ บางทีเราปวดหัวหรือว่าเราเพลียอย่างเงี้ย จิ้มค่ะทุกคน จิ้มจิ้ม บางทีมีคนมาขอจิ้มก็ไม่ให้จิ้มนะ <laughs> เพราะว่ามือเราอะเนาะ บางทีเรามาบี้จมูก แล้วมือเขามาบี้จมูกเหมือนกัน แล้วก็จิ้มอะไรอย่างเงี้ย บอกอย่าจิ้มเลย <laughs> เอาอะไรนะคะ อะไรมาแหย่ดีกว่า มันจะมีไม้จิ้มฟันเนาะ เอามาแหย่ดีกว่า ไม้จิ้มฟันที่แบบว่าอยู่ในพลาสติกเด้อ นี่ค่ะ โอเค กลับบ้านละ เหลือเวลา 20 นาทีค่ะทุกคน วันนี้เลิกงาน 4 โมงเย็น ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ช่อก็จะแบบไปพักผ่อนแล้วไม่ไหวแล้ว แพงเกินวันนี้ iPhone 15 Pro Max โอ้ <laughs> ไปนะคะ